สวัสดีค่ะ Paris Rachada Paris Channel นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะจากญี่ปุ่นค่ะ จะแชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะว่า ประมาณ ห้า ปีที่แล้วที่มาเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นน่ะเราพบเจอกับอะไรมั่งนะคะ ขอพูดในเรื่องของเวลาก่อนนะคะ เรื่องเวลาเนี้ยสำคัญมาก ซึ่งไทยกับญี่ปุ่นมันจะต่างกัน สอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่ สอง ชั่วโมงอ่ะคือใช่ไหมคะ แล้วพอมาอยู่ญี่ปุ่นน่ะ มันก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มมันต้องง่วงแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็รู้ว่าเออยังอ่ะ มันก็ยังยังไหลได้อีกไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้ว แล้วเราต้องตื่นเช้าอะค่ะ คือมันทำให้เราแบบยังปรับตัวเรื่องเวลาไม่ได้ ทีเนี้ยมันก็จะส่งผลไปถึงเรื่องเอ่อเรียนในคาบใช่ไหมคะ พอเรียนในคาบเนี่ย เราก็หลับไม่รู้ตัว นั่งหลับอะรู้ตัวอีกทีอ้าวเที่ยง หมดเวลาแล้ว อะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเป็นอย่างนี้อยู่สองวัน แล้วก็โดนอาจารย์ที่ปรึกษาเรียกไปคุย ไปคุยเลย นางก็เรียกมาแล้วก็ถามว่าเนี่ยจะเข้าปอโทใช่ไหม เออทำตัวอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้หรอกนะ มาหลับตั้งแต่เช้าเลิกเที่ยงอะ ก็คืออาจารย์ที่เขาเข้ามาสอนแต่ละคาบอะเขาก็รายงานที่ปรึกษาเราหมดเลย ซึ่งเราก็เจ็บมากตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ทำเลย เรื่องเรื่องเวลาเนี่ยเป็นอะไรสำคัญนะคะ วิธีแก้ก็คือกาแฟญี่ปุ่นค่ะ แรงกาแฟกระป๋องบอกเลยว่าแรงทุกอันนะคะ ก็คือดื่มกาแฟจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เรื่องเวลาสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า มาสาย มาสาย เวลาเรียนของเราก็จะลดน้อยลงใช่ไหมคะ บางคนมาสายจนเวลาเรียนไม่พอต้องกลับประเทศ ซึ่งบางคนมาสายก็ต้องกลับประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาเวลาเรียนอย่างเงี้ย วัฒนธรรมการเข้ามหาลัยการเรียนต่อการศึกษาต่อในสถาบันญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีหนังสือแนะนำจากอาจารย์นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าซุยเซนใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือถ้าสมมติว่าเวลาเรียนอะไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใหญ่สถานศึกษาจะไม่ออกหนังสือแนะนำให้เหมือนเป็นการรับรองว่าเราอะ ประพฤติดีนะ เรียนดีนะ ตั้งใจเรียนแบบเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเวลามันไม่ถึง ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้อย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้หนังสือซุยเซน หรือหนังสือรับแนะนำแล้วก็รับรองความประพฤติจากอาจารย์ ซึ่งตัวเนี้ยสำคัญมาก ถ้าหากว่าไม่มีโอกาสที่เราจะสำเร็จในการไปศึกษาต่อที่อื่นเนี่ย ก็จะน้อยลงในขณะที่คนอื่นเขามีใบเนี่ย เขาก็จะมีภาษีมากกว่าเรานะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ซึ่งเด็กไทยหลายคนนะคะ ที่มาที่นี่แล้วก็ ไม่สามารถรักษาเวลาเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานที่เขากำหนดไว้ได้เนี่ย ก็จะอด ใบรับรอง การเรียนต่อการปรับความประพฤติเอ่ออะไรแบบนี้จาก อาจารย์ที่ปรึกษานะคะแล้วก็บางคนร้ายแรงถึงขั้นเวลาเรียนไม่พอต้องกลับประเทศนะคะเขาก็จะมาเฝ้าถึงหน้าบ้านเราเลย จนถึงวันเฝ้าสมมติว่าหมดเวลาเรียนไม่พอเขาแจ้งเราแล้วใช่ไหมเขาเด็กคนนี้ก็จะกลับมาบ้านเด็กก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษา หรืออาจารย์ที่รับหน้าที่ตรงเนี้ยมาเฝ้าหน้าหอเราเลยอะขับรถมาจอดอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเวลาอีกวันนึงก็ต้องกลับ เขาก็พากลับประเทศเลยนะคะแล้วก็ติดแบ็คลิสต์ด้วยเวลาสมมติกับบางคนคิดว่าเออกลับไปแล้วก็กลับมาใหม่ไม่ได้นะคะคือเขาก็จะเมมประวัติเราเสียค่ะเขาก็จะบันทึกเอาไว้ซึ่งการทำพอกลับไปการทำวีซ่ากลับมาเรียนต่ออีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะโอกาสที่เราจะขอวีซ่าได้เนี่ยมันก็จะมีความสำเร็จน้อยมากนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของเวลาเหมือนกันเวลาเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็คือแบบ ที่ญี่ปุ่นคือถ้าคุณเริ่มเริ่มเป็นเวลานัดเท่านี้คุณจะต้องมาก่อนเวลาสิบห้านาทีนะคะถ้าเกิดว่า เออมาพอดีเวลาก็จะดู image ไม่ดีค่ะ อืม ส่วน ในเรื่องของโรงเรียนนะคะแนะนำให้เลือกโรงเรียนที่สามารถ support นักเรียนต่างชาตินะคะเกี่ยวกับการทำพาร์ทไทม์นะคะการทำพาร์ทไทม์คืออะไรก็คือการทำงานนอกเวลาเรียนถูกไหมคะถ้าเกิดว่าโรงเรียนหาให้เนี่ยก็จะดีค่ะถ้ามีอะไรเราก็คุยกับอาจารย์ได้ถ้าเรามีปัญหากับคนที่เราร่วมงานหรือหัวหน้าพาร์ทไทม์คือหน้างานคุยกับเราอีกอย่างแต่ไปถึงหน้างานอีกอย่างอันนี้เราก็คุยกับอาจารย์ได้นะคะ อาจารย์ที่เขา support เรื่องงานตรงนี้ให้เราโดยตรงนะคะถ้ามีอะไรก็คือแจ้งโรงเรียนได้อย่างน้อยก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่โรงเรียนหอภาษาโรงเรียนสอนภาษานะคะก็จะมีหอโรงเรียนให้นะคะหอโรงเรียนที่ ตัวปาริสอยู่เนี่ยปาริสก็อยู่หกเดือนจ่ายค่าหอรอบนึงนะคะแต่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะก็จะมีเพื่อนที่อยู่โรงเรียนมาเรียนภาษาด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่หอเดียวกันแล้วก็เป็นหอรวมค่ะเออแต่เขาก็ไม่ได้ให้จับให้นักเรียนชายหญิงอยู่ด้วยกันนะเขาเรียกชายชายหญิงหญิงในหนึ่งห้องนะคะอืมเราก็ก็ดูเอาว่าเราอ่ะก็จะได้เมทกับคนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครอยากแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นไวๆนะคะก็แนะนำให้อยู่กับเมทต่างชาติค่ะเราจะได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นจะได้ไม่ต้องใช้ภาษาไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะจะพูดถึงเอ่อเวลามาเรียนนะคะสมมติว่าอยู่ในที่ไทยอย่างเงี้ยเราเกิดปวดปวดฉี่ปวดปวดอึอยากเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย คือเราขออาจารย์ก็จะให้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะแต่ที่ญี่ปุ่นอ่ะเป็นอะไรที่เขาจะไม่ค่อยอนุญาตให้ไปเข้าห้องน้ำในเวลาเรียนซึ่งเขาจะให้เข้าเวลาพักนะคะเป็นอะไรที่ ลำบากเหมือนกันเวลาหน้าหนาวอย่างเงี้ยเราจะชอบปวดฉี่ใช่ไหมคะหรือไม่ก็แบบ กินอะไรแบบนมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมันมาปวดตอนเช้าอะในคาบเรียนอย่างเงี้ยก็คือก็แย่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าแบบ เว้นแต่เราจะปวดหนักจริงๆแล้วเขาก็จะแบบให้เราไปหรือแล้วแต่อารมณ์เขาเลยว่าเขาจะให้เราไปหรือไม่ไปทีเนี้ยบางคนก็ถามว่าอ้าวเราทำไงอะถ้าเคสที่แบบอุ้ยปวดหนักๆไม่ไหวแล้วอะ เราก็เลยเราก็เลยบอกเลยว่าเออถ้าเกิดไม่ไหวแล้วอะก็บอกไม่ไหวแล้วอะ เขาก็ก็จะให้แต่ก็กว่าจะให้ก็อีกนานนะคะอีกออด อันนี้คือปัญหาที่เจอนะคะวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขาจะไม่ชอบให้เราอะ ลุกขึ้นแล้วก็เข้าห้องน้ำ เอ่อกลางคาบอะนะคะอืม แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่า ไม่มาโรงเรียนก็ต้องโทรแจ้งโรงเรียนนะคะคือถ้าเราหายไปเฉยๆเนี่ยก็ไม่ได้อีกนะคะเวลาเรียนมันก็จะหายไป เยอะมากอะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่แบบ แป๊บเดียวอะสามารถแบบต่ำกว่าเกณฑ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมีจดหมายแปะประกาศเลยว่า คุณ ชื่อนี้ชื่อนี้เวลาเรียนไม่เพียงพอ นี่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 เขาก็จะประจานเหมือนเป็นการประจานนะนะคะเวลาเพื่อนที่เดินผ่านมาเห็นอุ้ยชื่อคนนี้คนนี้นะเออแล้วก็ สำหรับคนที่เตรียมตัวมาเรียนญี่ปุ่นนะคะแนะนำว่าเรียนมาจากไทยแบบให้ได้เยอะที่สุดอะอย่าแบบว่าเออมาสองปีมาหกเดือนแล้วก็เดี๋ยวมาเรียนเอาที่นี่นะคะคือถ้าเกิดว่ายิ่งมีพื้นฐานมามากเท่าไหร่มาที่นี่เราก็ยิ่งเก็บแต้มมากขึ้นเท่านั้นนะคะแบบมันก็จะได้เอ่อเรียนสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะอืม ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเลยอะกว่ากว่าที่จะได้แบบ เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง ในปีเดียวมันเป็นไปได้ยากมากสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยแล้วใช้เวลาแค่ปีหนึ่งในการได้ เอ็น สอง อย่างเงี้ยมันก็คือยากอะค่ะเราก็ต้องตั้งแผนว่าเออเรามาเรียนสองปีนะเราจะเอาสอบวัดระดับอะไร แล้ว เราควรเตรียมตัวมาให้ได้มากที่สุดอะค่ะ มันก็จะต่อยอดได้ไวไม่งั้นมันจะเสียเวลาเปล่าเพราะว่าบางคนได้ห้องที่ เรียนช้าอย่างเงี้ยค่ะคืออาจารย์อ่ะเขาก็จะดูเด็กด้วยถูกไหมคะอ่ะอย่างไปได้ห้องที่แบบเด็ก เอ่ออ่อนหน่อยมีความรู้ที่ระดับนี้แล้วเขาก็จะไปอย่างช้าๆในขณะที่เราได้หมดแล้วอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเสียโอกาสเสียเวลานะคะ ไม่มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ ช่วงแรกๆที่มาก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาที่สุดในโลกแล้วอะคือ ทุกอย่างมันดูแบบต้องตื่นหกโมงเพื่อมานั่งฟัง listening ก่อนเข้าเรียนเนาะ ไม่มีแหละมีแค่นี้ค่ะวันนี้ก็เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานในร้านอาหารกันค่ะว่า จะเป็นยังไงนะคะเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขปัญหาผ่านมันไปได้ยังไง นะคะขอบคุณค่ะ